สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Home Sweet Home โอ้โห รอบสองรอบที่แล้วแล้วคือแบบเจอกันแบบเล่นไม่ค่อยได้รอบเนี้ย เขาดูเล่นเป็นกันมากอะ เอาเป็นว่ารอบนี้เราตายแน่ๆแต่ว่าจะลง ฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ขอลงก็พอ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย ว่างติดสอบ นะ มา เฮ้ยด่านนี้ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะ ขั้นแรกก็คือขึ้นบันได ไม่ต้องไปสนอะไรขึ้นชั้นสามเลย ขึ้นชั้นสามเลยนะ นี่คือเวของเราคือขึ้นชั้นสามเลย เอ๊ะนั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะใช่ยูริอ๋อออฟนี่เอง ออฟหัวปลาหมึก มีของตกแต่งเป็นของผีด้วยอ่ะแย่จัง โอ้ยมีคนบาดเจ็บแล้วไม่มีซูเปอร์ฮีโร่โอเค อยู่ชั้นสามไม่ไล่ออฟ ที่เรารู้คือไม่ได้อยู่นี่แน่ๆรำคาญ พยายามตรงนี้ได้ไม่ได้ อ้าวมีซูเปอร์ฮีโร่ด้วยเขาอะ เขาพวกนี้มีซูเปอร์ฮีโร่ ขอบคุณหนึ่งแผลจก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 คืออะไร หนักหนัก ไม่ได้ตรงนี้ ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ มันโดนทุกอันแหละ สวัสดียาม โอ้โห ยามเนาะยามตรงนี้มันไม่ได้ แล้วเราก็เสียลบ อยู่ดีมันไม่โดน โอ้ย ยามพวกนี้เขา จุกได้จุกตี ต่างคนก็ต่างคน เออนั่นแหละถูกแล้ว มีคนลงชั้นล่างปะ อ้าวได้เฉย กันแตกไม่มีนะสงสาร เป็นไงตกใจไหมอยู่ อยู่เขามี ก็ไปพังกันสิครับ รออะไร อยู่อยู่ตรงนู้นแหละ อ้าโดนด้วย อยู่เอาน้ำมาทำไม จังหวะนี้อยู่ต้องเอากล้อง เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร ยูเน็ตเน็ตสี่พันหรอ หืม ลงทิศแล้วจะลงไปข้างล่างแล้ว แย่จัง อยู่อยู่อยู่มุดตอนนั้นไม่ได้นะอยู่ อยู่เขาทางตานเอกไหม ฉันน่าสงสารอยู่ อันนี้คือตกใจตลอดอ่ะ งั้น ลงไปแล้ว ลงไปแล้วอะ ความตั้งใจเราคือแน่ๆคือลง อ่ะนี่ขึ้นจะลง จะลงดันขึ้นจะขึ้นดันลง เธออาจจะไม่รู้เธออาจจะไม่เห็น แต่เราเห็นนะ โดนกล้องแน่ๆแล้วไม่ชอบกล้องเลย เขาลงได้อ่ะ เอาได้เฉยเอางงนะ ก็คิดว่าจะไม่ได้แต่ได้เฉย ออฟ เอาเลยแล้วกัน นั่นอย่างนั้นแหละ ไม่ทันอ่ะ ยามนี่ก็แบบ นั่นคือเราไล่ไปทั่ว ยามจะถือสายสิญจน์ทำไมก่อนงงนะ มีคนเล่นตรงนี้ด้วย ฟ้องตำรวจได้ปะ ตำรวจก็ฟ้องไม่ได้เพราะตำรวจเป็นคนร้าย แย่จัง ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวยูริ เออใช่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยบุกตรงนี้เลย คิดอยู่เหมือนกันว่าจะพัง เออโดนแล้ว ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับผม แม่ จุกเก่งนะครับ จุกเก่งนะครับเนี่ย รับไม่ได้ พยายามตายแล้ว ยังบอกดูยังไม่ได้เล่นเลยตายแล้วเหรอ เอ้า ทำไมฟังเสียงแล้วมันดูเจ็บๆ อยากขึ้นบันไดได้ไหม เอ้า อ๋ออยู่นี่ กลัว กลัวกล้องอะ แล้วคือไม่โดน หืม มันไม่ได้อะ เฮ้ยไม่โดนเลยอะ โดนสัก กว่าจะโดนก็คือต้องแบบ อ่ะ อ่ะโดนเฉยงงนะ เฮ้ยมีคนจะตีผีอะ เนี่ยมีคนจะตีผี ดูดพลังงานนะสินะ เออดูอย่างนั้นนั่นแหละ มีอะไรกันล่ะจ๊ะ ทำไม เกลียดอยู่เลยอะ
จีนหลบไปก่อน
จีนอะไรล่ะนี่เราเอง ก็คือไม่ได้เลยอะ ฉันเห็นเด็กคนเงาที่ไม่เงาในมือของเขาถือน้ำมนต์อะ ก็คนนี้ก็คือไม่โดนเลยอะ เราต้องใจเย็นมากกว่านี้สินะอืมใจเย็นมากกว่านี้ เราก็จะได้เอง ซึ่งเราเป็นคนใจร้อนไงก็เลยเล่นเบล อ้าวแล้วคนนี้เขามีอะไร เขามีประเด็นอะไร เฮ้ยแต่เพื่อนออกไปแล้วอะทำไงดี ทำไงดียูเพื่อนออกไปแล้วอะ ทำไงดี เออ ลง ลง ลงไปได้แล้ว ตายแล้วยู เพื่อนทิ้งเธอทำไง ทำไง มีคนทิ้งเพื่อนอะ ทำไงดียู อุ้ยตายอยู่ เอ้ยอีตายโยน่าได้สองก็ยังดี ก็ยังดี เราเสียเวลาจุกยูริไปอีกหนึ่งคนนะก็คือแบบไม่ได้ก็เลยแพ้ เขาดูกันที่แต้มเนี่ย พอเขารอดกันก็บอกดูที่แต้มพอเขาไม่รอดกันก็บอกอืมเราชนะอย่างเดียว ยังไง มันได้ หู อืม นอ นอเท่ากัน อย่างได้ งั้นตอนนี้ก็ขอลาท่านนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย